เขาเริ่มเลยเนาะ
ค่ะพี่
เอายังคะ
โอเค
ไม่ตามหน่อยครับ
ไม่ตาม
ได้ค่ะต้อง82นี่แหละ
12
น้ำหอมได้ไหม
8 กับ 2อ๋อ ฉันว่ามีช่องใหม่เหรอ
เอาไปไหม
หนึ่งสองสามค่ะพี่
อ่ะพี่ชมคะถามถึงเหตุการณ์ที่พี่หวานเจี๊ยบผู้จัดการส่วนตัวเราโพสต์นิดนึง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
สายไหม
ยางแตกวันนั้น พี่ชมอยู่ในเหตุการณ์ด้วยไหม
จ้ะ
ไม่อยู่ค่ะไอหวานเขาไม่อยู่ ค่ะ
เรื่องราวมันเป็นมายังไงคะ
คือเรื่องเรา
ชมไม่ทราบเลยอันนี้ต้องไปถามคนโพสต์นะ <laughs> ไม่เกี่ยวเลย
จริงๆพี่ชมได้มีโอกาสเห็นข่าวหรือยังคะเขาแชร์กัน
ค่ะ ก็เห็นว่าแชร์กันในฟีดเราเพราะว่าก็ส่วนมากก็คือเป็นคนที่เราติดตามอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ช่วยกันแชร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พี่ชมยังไม่ได้พูดคุยกับพี่เขาใช่ไหมพี่หวานยังไม่ได้
กับหวานคุยกันทุกวันอยู่แล้วค่ะต้องคุยกันทุกวัน <laughs>
ไม่ใช่ ถึงเรื่องนี้ยังไม่ได้คุย
หมายถึงเรื่องนี้ได้คุยบ้างไหมก็เอาจริงๆก็คือมีคุยบ้างอะไรบ้างก็คือเหมือนกับว่าแต่จริงๆคือหวานเขาไม่ใช่คนที่ไปเจอเหตุการณ์นะแต่จริงๆก็เป็นเพื่อนๆด้วยกันในกลุ่มนี้แหละที่ไปเจอแล้วเขาก็เหมือนกับก็มาเล่าให้กันฟังอะไรเงี้ยเหมือนเราไปเจออะไรมาแล้วก็มาเล่ามาบ่นให้ฟังกันอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง
จริงๆโดยส่วนตัวพี่ชมเคยเจอเหตุการณ์แนวนี้มั้งไหมคะ
เคยเจอเหตุการณ์แนวนี้ไหมเหรอคะ แบบนี้เป๊ะๆอะไรเงี้ยอาจจะยังไม่เคยค่ะ
อย่างตอนนี้เรื่องก็ไปถึงประมาณว่าแบบเหมือนมีการยุให้แบบเหมือนเอาคนมาตรวจดูว่าตรงนั้นเป็นที่สาธารณะหรือเปล่าอะไรประมาณนี้พี่
ค่ะ ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของทางการเนาะค่ะเราก็เป็นประชาชนธรรมดาค่ะก็อยู่อย่างนี้แหละ
อืม
จ้ะ
คนนี้คือเขาเลย
อ่ะ แล้วพี่ชมค่ะเหมือนมีข่าวว่าเหมือนเรื่องนี้เราจะรับละครเรื่องสุดท้ายเพราะเราจะมีปั๊มทายาทอย่างเงี้ยพี่น็อตไม่ให้คิวเรา พี่น็อต
อ๋อ <laughs> แล้วเรื่องเมื่อกี้ทำไมไม่พูดเลยคะ
แสดงว่าพี่มีแผนบ้างหรือยังเอ่ย
เออ เอาจริงๆคือก็มีคุยกันไว้บ้างแต่ว่าก็ยังไม่ได้อยากผูกมัดอะไรอะค่ะเอาเป็นว่าเราเคลียร์ล็อตนี้ไปก่อนมีทั้งระเริงไฟคิวปิดนี่คือเท่ากับเล่นละคร8เรื่องนะ
ค่ะ
นึกออกไหมคะแล้วก็ระเริงไฟแล้วชมก็มีหนังอีกอะไรเงี้ยก็เอาล็อตนี้ให้จบก่อนไม่ได้จบง่ายๆอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
พี่ชมรับหลายอย่าง
ค่ะ
จะรับละครคุณสามีว่าไงบ้าง
ก็อันนี้คือจริงๆชมโปรเจกต์ทั้งหมดเนี่ยชมรับไว้ตั้งแต่ก่อนแต่งงาน
อ๋อ
แล้วเนี่ยเพียงแต่ว่ามันล่นมาจนถึงตอนนี้ก็ทำไงได้อ่ะก็ต้องรอไปค่ะ
แต่ว่าโปรเจกต์ที่หลังแต่งงานก็คืออาจจะยังดูก่อนอย่างเงี้ยค่ะพี่ชม
ก็จริงๆชมว่าด้วยความที่ว่าคือตอนนี้คิวชมมันก็คืออยู่กับคิวปิดอยู่กับระเริงไฟใช่ไหมคะเราก็ไปรับอะไรใหม่ไม่ได้อยู่แล้วอะชมว่าไว้เคลียร์ล็อตนี้เสร็จแล้วก็จะยังไงต่อเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงอะไรเงี้ย
สำหรับความพร้อมตอนนี้ขนาดไหนแล้วคะ มีน้องตรวจสุข
สุขภาพร่างกาย
ก็เอาจริงๆยังไม่ได้ไปถึงขั้นแบบว่าปรึกษาคุณหมออะไรเงี้ยเข้าคลินิกอะไรเงี้ยลักษณะนั้นแต่ว่าก็มีถามคนในวงการเรียกว่าวงการเรื่องการมีบุตรอะไรเงี้ยไว้บ้างก็ทำการบ้านไว้บ้างเหมือนกันอะไรเงี้ยลอง ซาวชื่อคุณหมออย่างนั้นอย่างงี้อะไรเงี้ยก็ลองถามว่าคนนี้ทำกับใครคนนี้ทำกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนนี้ฝากท้องกับใครอะไรเงี้ย
แต่ไม่ได้กังวลว่ากลัวจะมียาก
แล้วก็ คือชมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะ มียากหรือว่าไม่ยาก
อ่ะฮะ
คือสุขภาพก็คิดว่าสำคัญตัวเองก็สุขภาพดีนะตอนนี้เพราะว่าเราก็ดูแลตัวเองมาดีประมาณนึงแต่ว่า บางเสียงเขาก็บอกว่ามันภายนอกกับภายในมันเป็นคนละเรื่องกันอะไรเงี้ยก็เลย เดี๋ยว เอา ถึงหน้าฉากหน้างานตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง
มีคิดไกลถึงฝากไข่หรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่อะค่ะชมยังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้น
แสดงว่าพี่ชมอยากใช้วิธีธรรมชาติก่อน
ก็อยากใช้ธรรมชาติอยู่แล้ว
คุณสามีว่าไงบ้างคะ
ก็ไม่ได้ว่าไงก็ถามทุกวันเมื่อไหร่จะไปถ่ายละคร <laughs> ใช่อย่างมันจะมีช่วงไม่ได้ว่าก็ไม่เชิงชิลนะคะแต่ว่า คือเขาก็รู้ตั้งแต่ก่อนแต่งงานแล้วว่าชมมีละครอะไรเงี้ยแล้วมันช่วงที่ผ่านมาเราก็แบบพักแบบ บางทีอ้าวไม่ไปถ่ายละครเหรอวันนี้อะไรเงี้ยเมื่อไหร่จะถ่ายให้เสร็จสักทีอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกัน
ครอบครัวเร่งไหมคะ
ก็อย่างที่บอกว่าต้องว่ากันไปเป็นล็อตๆค่ะก็เดี๋ยวเคลียร์เราก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง
ที่บ้านยังเร่งอยู่ไหมคะ เลิกแล้ว
อาจจะไม่ค่อยได้เร่งเราโดยตรงอะไรเงี้ยแต่เราก็จะได้ยิน feedback จากคนอื่นอะไรเงี้ยว่า
อยากมีแล้ว
เขา ว่าไปบางทีก็ไปพูดกับเพื่อนเราไปพูดอะไรเงี้ยแต่เราก็เข้าใจแหละ
ใกล้ครบ1 ปีแล้วค่ะ มี plan จะเซอร์ไพรส์อะไรอย่างนี้ไหมคะ
ชมคงอยู่คานส์อะ
อืม <chuckles> นั้นพอดี
ช่ว งนั้นพอดีช่วงวันแต่งงานพอดีก็เดี๋ยวค่อยกลับมา
ย้อนหลัง
ใช่
แสดงว่ามีทริปในดวงใจแล้วจะไปไหน
ยังไม่มีเลยค่ะเพราะว่าโควต้าเดินทางชมหมดแล้วผู้จัดการไม่ให้แล้ว
พี่ชมคะถามนิดนึงค่ะ
พี่ชมค่ะขอย้อนถามเรื่องหนังเลยค่ะ
จ้ะ
เป็นยังไงคะพี่หนังอันนี้ที่รับมานี่คือรับมาก่อน
จริงๆโหชมคุยกับพี่ยอดคือตั้งแต่จบคุณนายโฮปุ๊บอะไรเงี้ยเราก็คือคุยกันมาตลอดว่าเดี๋ยว เล่นด้วยกันนะอะไรเงี้ยบางทีไปเยี่ยมพี่ยอดพี่โน้ตที่ออฟฟิศอะไรเงี้ยก็แบบ เดี๋ยวมีเรื่องนี้มีเรื่องอะไรเงี้ยแกก็เปลี่ยนพล็อตเปลี่ยนอะไรของแกไปเรื่อยอะไรเงี้ยแต่ก็คือเอาเป็นว่าเรามีสัญญาใจกันว่าเราจะกลับมาเล่นอะไรเงี้ยค่ะก็จนกระทั่งปีที่แล้วจริงๆก็คือควรจะต้องเปิดแต่ก็เหมือนละครนะชมว่ามันเหมือนจังหวะชีวิตชมทุกอย่างมันแบบว่ามัน delay ก็คงเคลียร์ให้ชมไปแต่งงานมั้ง
คือเป็นพี่ยอดด้วยก็เลยตัดสินใจลา
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ว่ายังไม่ได้คุยเรื่องหนังเป็นชื่อเรื่องหรืออะไรอย่างเงี้ยรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ย
ก็
ก็มีพี่ยอดเขาก็เล่าธีมให้ฟังอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่ว่าชมก็ไม่ได้ห่วงอะไรกันมากเพราะหนังพี่ยอดก็คือหนังพี่ยอดอะนึกออกปะก็คือตามสไตล์แกอะก็เลยแบบไม่ได้ถามไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าเขาให้ทำอะไรชมก็ทำอยู่แล้ว
เริ่มถ่ายเดือนไหนคะพี่ชมเห็นบอกว่าจะถ่าย
รู้สึกว่ามิถุนายนนี้ก็จะเริ่มถ่ายแล้ว
ก็คิวแน่นเลยเลยค่ะพี่7 วันไหมคะ
พยายามให้เป็น6วันแต่ว่าบางสัปคือชมก็จะบอกหวานว่าแบบ มีครอบครัวแล้วขอไม่รับงานวันอาทิตย์อะไรเงี้ยแต่ว่าบางที
ขอวันหนึ่งเป็นวันครอบครัว
ใช่แต่ว่า มันก็จะมีบางสัปดาห์ที่แบบมันไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยก็ต้องทำ
ยังขอ1 วันมีเวลาให้คุณสามีเนาะ
ใช่ นิดนึง
เดี๋ยวกลัวงอนไหมคะกลัวเขางอนไหมถ้าเราไม่
งอนไหม
ไม่งอนหรอกค่ะแกเข้าใจอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เหมือนเราเองก็อยากมีเวลาตรงนี้เองด้วยอะไรเงี้ย
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว